ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานวดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แห่งการงานนั้น สิ่งที่จะเป็นฐานสำคัญมากที่สุดก็คือว่า ศรัทธาความเชื่อมั่น ถ้ามีความเชื่อมั่นว่าทำได้ ต้องทำสำเร็จ เมื่อร้านโอเฮียบเซ่งเฮง ตระกูลพ่อตระกูลแม่ปู่ย่าตายายทำเรื่องนี้มายาวนาน ตั้งแต่หาบขวดขาย จนกระทั่งมาเห็นช่องทางว่าเอ๊ะ เหล็กเนี่ยมันขายได้ ขายเศษเหล็กซะก่อน ต่อมาก็ขายเป็นเหล็กต่างๆเป็นสังกะสีบ้าง เป็นสแตนเลสบ้างเป็นทองแดงบ้าง ประกอบธุรกิจ ยาวนาน สองชั่วอายุคนแล้ว จนบัดนี้ โอเฮบ เซ่งเฮงประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งหนึ่งก็คือว่าศรัทธา สิ่งที่สองก็คือบุญ บุญ แบ่งเงินทำบุญบ่อยๆ เสมอเสมอ เสมอเสมอ ไม่รังเกียจคำว่าบุญ ไม่ว่าเป็นใครก็ให้ ถามว่าเกิดจากอะไรอยากได้บุญ บุญอยู่เบื้องหลังของชีวิต เบื้องหลังของความสำเร็จ บุญทำให้ ไม่อึดอัดใจไม่ คับแค้นใจ บุญให้ส่งให้ความสบายใจเกิดขึ้นจากความสบายใจ ไม่มีเรื่องราวไม่มีบริบทมากมายก่ายกองเอ๊ะ ทำไมสำเร็จได้ ทำไมไม่ต้องทุกข์ใจอะไรมากนัก โอเฮฟเซ่งเฮงก็เฉกเช่นเดียวกัน อยู่ในความใส อยู่ในความนิ่งอยู่ในความเย็นอยู่ในความเบาสบายเสมอ โอเฮฟเซ่งเฮง ไม่ว่าจะเป็นคุณสายสุนีก็ดีคุณมนชัยก็ดีคุณประภาก็ดีคุณวีกิจก็ดี ศรัทธา ในหลวงพ่อสด จันทสโลวัดปากน้ำ ปฏิบัติธรรมเพื่อความใส ค้าขายก็อยู่ในความใสสบายหน้าเบิกบานแจ่มใส มีราศีอย่างนี้ ถามว่าเป็นเพราะอะไรอ้าวเขาอยู่ในบุญ ไม่ทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการขาย ขายอย่างธรรมดาเนี่ย ลูกน้องก็พูดคุยธรรมดา ไม่ใช้วาจาหยาบคาย จะพูดจาอะไรก็มีเหตุมีผลดังกล่าว เป็นที่น่าชื่นใจน่าอนุโมทนาว่า ทั้งหมดทั้งมวลนั้นซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม สำคัญที่สุด ทุกคน มีสมบัติจักรพรรดิในตัว ขอบุญกุศล ที่ร้านโอเฮียบเส้งเฮงทำเป็นประจำประจำ ตึกระลึกถึงดวงญาณของอากงอาม่าท่านคงปากปลื้มใจนะ ลูกเต้าค้าขายร่ำรวย อยู่ด้วยความรักความผูกพันเสมอต้นเสมอปลายไม่มีอะไรที่มีความสุขเท่ากับลูกเต้ารักกันผูกพันกันดังกล่าว เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ พุทโธเงินมา ธัมโมเงินมี สังโฆเงินเหลือ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีติขออนุโมทนาสาธุนะ